วันนี้พามาดู ร่อนไส้เดือนครับ ที่นี่เราเลี้ยงไส้เดือนนะครับ เลี้ยงไส้เดือน เพื่อใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือน ไปใส่ต้นไม้นะครับแล้วก็มีจำหน่ายด้วย อันนี้ก็คือหลังจากที่เรา เลี้ยงมาได้สิบห้าวันนะครับ เราก็จะร่อนอย่างนี้ครับ ร่อน พอร่อนออกมาแล้วมันจะได้เป็นสองเบอร์นะครับนี่เบอร์ละเอียด อันนี้หยาบนะครับ หยาบนี่ก็เป็นดินปลูกใส่กระถางอย่างดีเลยนะครับ ละเอียดนี่ก็คือ เอา จำหน่ายทั่วไปนะครับ ใส่ทำเป็นปุ๋ยได้เพาะผักได้นะครับเป็นดินเพาะได้อย่างดีนะครับ นะ หลังจากที่เราร่อนเนี่ยได้มูลไส้เดือน ละเอียดหยาบออกมาแล้ว กากที่เหลือมันก็จะมาอยู่นี่ครับ อันนี้ก็คือมีตัวไส้เดือนพร้อมนะครับ สังเกตนะครับมีตัวด้วย เนี่ย แต่เขาไม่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 ตายนะครับ แต่อาจจะ ตกใจหน่อยนึง พอลงมาอย่างนี้ปุ๊บเขาก็จะ มารวมตัวกันนะเพื่อแชร์ความชื้น เสร็จแล้วนี่เราก็จะเอาไป ใส่กะละมังต่อนะครับ แล้วตัก แล้วก็ใส่กะละมัง อย่างเงี้ยครับ ใส่แต่ละกะละมัง เสร็จแล้วก็ใส่ขี้วัว แล้วก็ใส่อาหารเสริมนะครับ อาหารเสริมแล้วก็มี เป็นผักทุกชนิดครับสามารถอาศัยได้นะครับนี่ อันนี้เราใช้หยวก หยวกกล้วย สับนะครับ จะสับละเอียดหรือหยาบก็ไม่มีปัญหาครับเพราะหยวกกล้วยแป๊บเดียวเขาก็เน่า ไส้เดือนเวลาเขากินเขาจะร้อยมันเน่าก่อนนะครับแล้วก็ดูดกินน้ำ นะ นี่ก็คือ การเลี้ยงไส้เดือน ที่ไร่ UdomSook นะครับ ตอนนี้เราเลี้ยงอยู่ที่ ประมาณ หนึ่งพัน กะละมังนะครับ ร่อนทีหนึ่งก็ได้ประมาณหนึ่งตันนะครับ เดือนหนึ่งก็ร่อนสองรอบ อ่า อันนี้ก็คือ ที่ร่อนเสร็จแล้วแล้วก็ใส่ขี้วัวให้ใหม่ มันก็จะออกมาประมาณนี้ อันนี้ก็คือ การเลี้ยงไส้เดือนเอามูลไส้เดือนไว้ทำปุ๋ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจในการเลี้ยงนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ มีจำหน่ายพันธุ์ไส้เดือนด้วยนะครับมีพันธุ์ เอ เอฟ แล้วก็พันธุ์บลูนะครับ แล้วก็พร้อมแนะนำวิธีการเลี้ยง ทุกขั้นตอนนะครับ เลี้ยงแล้วไม่มีตายนะครับถ้ารู้วิธีนะครับ